เฮ้ยกูขี้เกียจฟาร์มแล้วว่ะทำไงดีวะ
เลยร้านนี้เลยเพื่อน ต้องร้านนี้เลย N-Store ร้านบริการรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรกูน Blox Fruits Sourceblade สามารถใช้บริการเท่ใต้ราคลิปเลยครับผม ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกคนด้วยแบบนะวันนี้ผมน้อยเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เราอยู่กันในเกม Roblox กันใน map โรกูนแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นโรกูนนะเรามาบอกกิจกรรม อีกแล้ว <laughs> กิจกรรมอีกแล้วทุกคน แต่ไหนตอนนี้เราก็จะ ไม่ใช่จะดิเรา600 sub แล้วเนาะเราก็จะ650ไปแล้ว ผมว่าผมจะแจกรหัสอีกรอบนึงนะแจกรหัส Blox Fruits เหมือนเดิมนี่แหละ แต่คือคิดว่าน่าจะ เป็นรหัสเทพมากอะไม่รู้ดิ น่าจะเป็นรหัสที่น่าจะโหดอยู่พอตัวเลยนะครับรหัสนี้ แล้วก็ ก่อนที่เราจะไปบอกวิธีเล่นกิจกรรมเนี่ยคือผมอยากถามทุกคนก่อนว่าในคลิปนี้นะทุกคนว่าผมทำ King Piece ดีไหม เพราะว่าผมเห็นเพื่อนผมเล่น King Piece ก็คือยอดวิวมันดีมากเลยคือแบบ King Piece มันสนุกเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงก็เลยมาถามทุกคนว่าผมจะทำ King Piece ดีไหมนะก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผมนะ แล้วก็ขอบอกไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ผมช่องผมนะเปิดร้านรับฟาร์มนะครับบริการแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรกูนหรือว่า Blox Fruits นะครับนะ <laughs> บอกขายของนิดนึงขายของนิดนึงขอหน่อย <laughs> แล้วก็นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้แหละวิธีเล่นกิจกรรมเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปแยกทีเนาะแต่แค่จะบอกว่ามีกิจกรรมแจกรหัสแน่นอนนะแล้วก็ ผมขอสัก700 sub ภายในเดือนนี้ได้ไหม ถ้า700 sub ภายในเดือนนี้ผมจะแจกรหัสเพิ่มอีกโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้นะครับผมนะสวัสดีครับ